เขมรอกแตก พระเอกอินเดียเข้าด้อมแม่ทัพ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ นายกากันมาลิก นักแสดงชื่อดังอินเดีย ผู้รับบทเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในภาพยนตร์เรื่องศรีลังกา ได้ออกมาขอโทษคนไทย และประกาศถอนตัวจากการเป็นทูตท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชา พร้อมโพสต์รูปตัวเอง ยืนถือธงชาติไทย ระบุข้อความว่า ผมขออภัยอย่างสุดซึ้งต่อแฟนๆชาวไทยทุกท่าน หากการเยือนกัมพูชาครั้งล่าสุดของผม ก่อให้เกิดความเจ็บปวดใดๆต่อประเทศไทย คือบ้านหลังที่สองของผม และผมเคารพประเทศนี้อย่างสุดซึ้ง ต้นปีที่ผ่านมา ผมได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตสันถวไมตรีด้านการท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชา โดยไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ และด้วยความเคารพต่อประเทศไทย ผมจึงขอลาออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการ และขอถอนตัวจากความรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องทั้งหมด การตัดสินใจของผมถือเป็นที่สิ้นสุดและชัดเจนอย่างยิ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ผมพาคณะเดินทางมาเที่ยวกัมพูชาเป็นเวลา 3 วัน และตามมาด้วยอีก 5 วันในประเทศไทย ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ใครๆรู้สึกไม่สบายใจ และล่าสุดกากันมาลิกได้เดินทางไปที่พัทยา เพื่อร่วมทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสครบรอบ 17 ปี โรงเรียนเมืองพัทยา โดยภายในงานนายกากันมาลิกได้เขียนคำว่า Love Thailand บนรูปของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมลายเซ็นอีกด้วย